ครับ ช่วงนี้ก็มาให้ดู ลูกไก่ป่า ครับลูกไก่ป่าผสม ครับ ตัวแม่เป็นไก่ต่อครับสายนับดอกครับตัวแม่เป็นไก่ต่อ สายนับดอกครับ พ่อของลูกไก่ชุดนี้เป็นไก่ป่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผสมกับ ตัวแม่ ต่อสาย ชุดนี้มี ยี่สิบ หกตัวครับ สามแม่รวมอยู่ใน ที่เดียวกันครับ แม่ตัวนี้มือปืนครับ ไป จะมีสิบห้าตัวครับ ครับที่ ลูกไก่ป่า แท้ ที่ไปให้คำ อธิบายได้ว่าไก่ป่ามายังไงไปยังไงครับ ใช้เวลาสองปีกว่าจะ ได้ ไก่ป่า ลูกชุดนี้มาครับ เซตนี้ครับมีอยู่ ยี่สิบหกตัวครับ เซตก่อนโน้นมีอยู่ ประมาณ ห้าสิบตัวครับ ที่ลงคลิปให้ไปก่อนหน้านี้ครับ นี่คือ เซตล่าสุดครับ นี่คือให้ดูครับ ออกปีกมาเรียบร้อยครับ อายุเพิ่งได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ครับอายุได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ สายอนุรักษ์ ใครอยากได้ไป เผยแพร่พันธุ์ต่อก็ ติดต่อมาได้ ถ้าก็ แชทมาได้ครับ แบ่งแบ่งขายแบ่งปัน ครับ แต่ช่วงนี้ก็ ครับ เล็กๆก็ยังแบ่งปันไม่ได้ครับ มีอยู่ชุดใจครับที่ว่าประมาณเดือนหนึ่งผม ช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้ครับ คู่ละ หกร้อยบาทครับ ช่วงนี้ช่วงเดียวครับ หลังจาก เสร็จจากวันนี้ไปก็ ก็ก็จะรอจนกว่า ไก่ชุดนี้จะโตครับ ที่ผมมี on hand อยู่ในตอนนี้ครับมีอยู่ตอนนี้ครับ รวมเป็นเสร็จลูกไก่ป่า ครับเจ็ดสิบตัวครับ เจ็ดสิบตัวครับพ่อพันธุ์ไก่ป่าแท้ครับเจ็ดสิบตัวครับ ผสมกับ แม่ไก่ต่อสายนับดอกครับ ให้ดูครับ เป็น พันธุ์ไก่ป่าครับ ให้ดูครับ เรียวครับ ไก่ป่าชุดนี้ครับให้ดูครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ ให้ดูครับ สนใจก็สั่งจองได้ครับผม สั่งจองได้ครับ ลงชื่อสั่งจองได้ครับ ไม่มีคำว่าหลอกต้ม คนดู หลอกต้มท่านผู้ชม นี่คือ ลูกไก่ป่า ขนาดแท้ครับ พ่อเป็นไก่ป่าแท้ครับ แม่เป็นพันธุ์ไก่ต่อสายนับดอกครับ แม่ก็แม่ตัวนี้แหละครับนี่ครับ ครับทั้งหมด แม่สามตัวก็จับแยกครับ เพราะ เวลาฟักไข่ไข่จะแตกออกมาจะแตก ไล่เลี่ยกันครับก็เลยแม่ตัวนี้เป็นแม่ตัวสุดท้าย ก็เลย เอาแม่ตัวนี้ เป็นตัวเลี้ยง เป็นแม่มือปืนไปครับ นี่คือสายพันธุ์ไก่ป่าครับ อยู่ที่ ท่าโสมน้ำโสมอุดรธานีครับ ก็สนใจติดต่อมาครับขอบคุณมากครับ